วันนี้พามาชมครับการทำแกงอ่อมโครงไก่ครับ อันดับแรกครับเราตำเครื่องเทศครับ แล้วก็เอาลงมาคั่วนะครับ ให้เขามีกลิ่นหอมเลยนะครับ คั่วไปครับ ตามด้วยนะครับ การใส่โครงไก่ลงไปนะครับ ตามที่เราต้องการเลยครับ ตามที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็คั่วไปนะครับ ให้ไก่เขาสุกเลยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่เขาสุกนะครับ ช่วงนี้เราก็สามารถปรุงได้นะครับ นี่เหมือนเดิมครับ พิเศษครับ น้ำปลาร้าสิริพรจากธวัชบุรีครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มได้นะครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ผัดคนให้เข้ากันครับ เกลือนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ผัดไปเลยนะครับ ผัดคั่วไปเลยนะครับ ให้ไก่เขาสุกเลยนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปพอท่วมไก่นะครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อย ปิดฝาหม้อไว้ครับ เราก็มาเตรียมผักครับ วันนี้ได้ผักหลายอย่างครับ นี่ ไก่สุกแล้วใส่ผักลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยครับ อยากกินผักอะไรใส่ลงไปเลย แกงอ่อมนี่ใส่ได้หมดเลยนะครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ นี่เดี๋ยวรอผักสุกนะครับ นิดนึงเราก็จะใส่แมงลักลงไปนะครับ นี่ครับ ยั่วๆเลยครับ ตามด้วยแมงลักครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ แมงลักเขาสุกง่ายนะครับ นี่ ได้แบบนี้เลยครับ พร้อมรับประทานครับ มาครับ รับประทานด้วยกันครับ แกงอ่อมโครงไก่ครับ ใส่ผักรวม เมนูมื้อเย็นวันนี้ครับ แซ่บๆนำกันครับ